ปรุงเองเลยว่าซะโอ้เชฟกันโน่ปรุงเองครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผมเรียกผม ไปฝังก็กินดิบเดียวเนาะ ผู้ฝัง
เมียน
โอ้ตัวกันน่ะ ขอยินเบิ้งซื้อหรอกครับ บาดเข้าไปโอ้บาดเอาเนื้อ
ตัวการมากมากอยู่พูดแล้ว
อยากจะกินกับสวนหมดเลย
แซ่บป่ะที่วัด แซ่บ
แซ่บมากครับ กินยากเมื่อสันว่า หักไว้พ้นนั่นยากน้ำนัว
คุกผมต้องกิน รู้แล้วด้วย
นี่ว่าเพิ่นว่าคันบ่เป็นงานก็ไว้มาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องเดียวเนาะ
เอ๊ะแต่เป็นลูกหลานไม่ชวน